น็อต
ฮะ
ทำไมตามึงลอยๆวะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นไร
กลางคืนมึงหลับมึงนอนไหม
นอนดิ
ทำไมตามึงดำๆวะรู้สึกไหมเนี่ยรู้สึกเจ็บบ้างไหมเนี่ย
มึงจะไปไหนก็ไปกูไม่เลิก
มึงจะเลิกไหม
กูไม่เลิก ไก่
ไก่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน็อตวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งอีกแล้วครับผม ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งพี่น็อตพี่น็อตแกล้งติดยาหน่อยได้ครับผมจะทำให้ก่อนอื่นนะ ผมก็ต้อง เอาถ่าน มาทาตา เนี่ย ให้คำๆอ่ะเออคือยัง เออคือละ โอเคครับทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าไอ้โน้ตมันจะเป็นยังไงมันจะสงสัยหรือไม่ไปดูกันเลยแล้วกันโอเค let's go โอเคครับทุกคนรอมันมา
ไอ้น็อต ไอ้น็อต มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าว มึงมานั่งอะไรคนเดียวตรงนี้ ฮะ
นั่งเฉยๆนั่งเล่น
หาดูหนังปะ
ไปดูเลยไปดูเลย ขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง
ขออยู่คนเดียวสักพักนึง
เหงาอ่ะ
ไม่เหงาไม่เหงาเบื่อ
เป็นไรเบื่อหรือเปล่าบอกกูดิ
ไม่ได้เป็นไร
มีให้มีอะไรให้กูช่วยก็บอกเด้อ
เออ
ฮะ ทำไมมึงทำตัวแปลกๆอ่ะ
ไม่แปลกไม่แปลกปกติ
ป่วยหรือเปล่าเป็นไข้วะฮะ
ไม่ได้เป็น
เหมือนรู้สึกว่ามึงหนาวหนาวหนาวไหมเนี่ย
ไม่หนาวไม่หนาว
น็อต
ฮะ
ทำไมตามึงลอยๆวะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นไร
กลางคืนมึงหลับมึงนอนไหม
นอนดิ
ทำไมตามึงดำๆวะ
ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไรนะ
ฮะ เอ้าขอดูหน่อย เป็นไรวะ
ไม่ได้เป็นไร สงสัยนอนน้อย
สงสัยนอนน้อย
เอ้าก็ไปหาหลับหานอนดิป่ะ นอนไหมล่ะ
ไม่นอนไม่นอน ร้อน
ร้อน แต่สั่นเหมือนหนาว
เหงื่อไหลดิ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยตกลงร้อนหรือหนาว
ไม่ได้ ไม่เหงื่อออกแต่มันหนาวเอ้ยมันร้อน
เอ้า มึงไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าทำไมดูมีพิรุธวะ
ไม่ไม่ผิดปกติดี
อะ
ฮะปกติ
ไม่น่าปกตินะกูเริ่มสงสัยแล้ว
ขอตังค์หน่อยดิ ขอตังค์หน่อย สองร้อย
เอาตังค์ไปทำไร
ไปซื้อยา
ซื้อยาอะไร
ยาพารา
ยาพารา
รู้สึกอยาก
อยากอะไร
อยาก อยากเสพ
ฮะ
อยากเสพ
อยากอะไรนะ
อยากเสพ
อยากสิบ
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 อยากสิบอะไรของมึงวะ เออ เริ่มคุยกับมึงไม่รู้เรื่องแล้วมึงเป็นอะไรของมึงเนี้ย
กูไปกันนะ
ไปไหนอีกอะ
ไปซื้อยาก่อน ไปกัน
เอ้าคุยยังคุยกับกูยังไม่รู้เรื่องเลยมึงจะไปไหน
ซื้อยา
เอ้ายาอะไรของมึงยาอยู่บ้านก็มี อะไรวะทำตัวแปลกๆมีพิรุธ มันเป็นอะไรวะ เออ อะไรของมันวะ เอาน็อต มึงเป็นไรวะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไร
ฮะ
อย่ามายุ่งกู
ทำไมมึงนอนสั่นมึงลอยๆวะมึงเป็นไรวะฮะน็อต ฮะ
ฮะ
รู้สึกไหมเนี่ยรู้สึกเจ็บบ้างไหมเนี่ย
เจ็บ
ฮะ
เจ็บ
ฮะ
เจ็บฮะ
เจ็บ
มึงเป็นไรเนี่ยบอกกูดิ
อย่ามายุ่งกู
เอากูจะได้ช่วยแต่อาการมึงแปลกๆกูว่า เหมือนคนติดยาว่ะ ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่ามายุ่งกูไปจะไปไหนก็ไป
กูว่าใช่แล้วมึงเอาตังค์ไปซื้อใช่ไหมมึงไปซื้อยาเล่นใช่ไหม ฮะ มึงบอกกูดิ
อย่ามายุ่งกู
เอา ไอ้น็อต ใช่ไหมกูบอกให้มึงบอกว่าใช่ไหมกูถามเนี่ย แล้วใครให้มึงไปยุ่งกับยา ฮะ
ไม่มีใครไม่มีใครให้ยุ่งอย่ามายุ่งกูมึงอะ จะไปไหนก็ไป
ก็กูจะช่วยมึงเนี้ยมึง มึงเป็นไรเนี้ยมึงก็บอก ฮะ
มึงเป็นใคร
มึงเป็นใคร
อย่ามายุ่งกู
เอ้า กูจะช่วยมึงเนี้ยมึงก็บอกว่ามึงไปยุ่งใช่ไหมมึงบอกแค่เนี้ยพอ ฮะน็อต
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
เอา
อย่ามายุ่งกู
ไปไหน ไอ้น็อตเอ้า มึงไปไหนวะมึงเป็นอะไรมึงไม่บอกว่ามึงต้องยุ่งกับยาแล้วแหละกูเชื่อได้เลย แม่งเอ้ย เอาไอ้น็อต มึงมานั่งเลยตรงนี้
อย่ามายุ่งกับกู
ทำไมกูจะยุ่งไม่ได้มึงเป็นสภาพเนี้ย
ขอตังค์หน่อย
มึงจะเอาตังค์ไปซื้อยาใช่ไหม
เออ
ฮะ
เออ
กูไม่ให้ มึงจะเลิกไหมบอกแค่นี้แหละ
กูติดแล้ว อย่ามายุ่งกูจะไปไหนก็ไปไป
กูไม่ให้มึงเอาตังค์ไปซื้อยาเลยหรอก มึงมานั่งเลยตรงนี้ไปขึ้นบ้านน็อต
อย่าอย่า
มึงไปหาหลับหานอนหน่อย มึงจะไปไหม
ไม่ไปมึงไปเลย
มึงเลิกเลยนะ อย่าให้เห็นว่ากู รู้ว่ามึงยุ่งกับยา
ขอตังค์หน่อย
กูไม่ให้
กูขอตังค์หน่อย
ไอ้น็อต
ขอตังค์หน่อย
มึงจะเลิกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรออยู่ตรงนี้ มึงรอรอก่อน มา ตอบคำถามกู มึงไปยุ่งกับยาทำไม ฮะ
กูลองเฉยๆ
ลองแล้วเป็นไง
ติด
ติดแล้วเป็นไง
ออกไม่ได้
แล้วมึงจะเลิกไหม
ไม่
กูบอกว่ามึงจะเลิกไหม
กูไม่เลิก กูไม่เลิก มึงจะไปไหนก็ไปกูไม่เลิก
มึงจะเลิกไหม
กูไม่เลิก
อ้าว หายยัง ดีขึ้นไหม
สั่งแล้ว
สั่งแล้ว
ดีขึ้นเยอะเลย แต่ตอนนี้ก็เปียกหมดแล้วอะ
อ้าวทำไมมึงไม่เหมือนเดิมล่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ยังดูสั่นๆหนาวๆร้อน
เหรอ ตอนนี้แฉะ
ตอนนี้แฉะ
ๆอ้าว อ้าวอ้าว
เอ้า
อ้าวยังไม่หายอีกเหรอ
ไม่หาย
ฮะหายยัง
เออหายแล้ว
เออ
เออแม่งเอาซะกูเปียกหมดเลยนะ
มึงแกล้งกูใช่ไหม
เออกูแกล้งมึง
ก็กูรู้ไงว่ามึงแกล้งกูนี่ไงกูก็เลยเอาน้ำมาสาดมึงนี่
อ๋อ
<laughs> ไม่ทันกูหรอก กูรู้แล้วว่ามึงต้องแกล้งกูอ่ะ
นะ
เออ
อ๋อ
เป็นไง
เปียกสิครับเปียกสิครับ
เออ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เออคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นไว้นะครับ
ใช่ครับเม้นไว้เหมือนเดิม
โอเคบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็
ขอไปอาบน้ำดีกว่า
ใช่แล้วก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย
เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย